สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับน้องไอด้าพาทัวร์แฟมิลี่นะคะ วันนี้น้องไอด้าจะมาเก็บพริกนะคะ แต่ก็มาเจอ ไข่จิ้งจกนะคะ เนี่ยทำไมมันอยู่บนพื้นดินอะคะ เนาะทุกคนเนาะมีทั้ง4 ฟองเนี่ย นี่ บังเอิญเจอเลยนะคะทุกคนใช่ไหมแม่
ไข่จิ้งจกลูกอันเนี้ย
ใช่อุ้ย
แต่ทำไมมันมาไข่อยู่ที่พื้นเนาะ
น้องไอด้าก็ไม่รู้ค่ะ
ไข่อะไรเอ่ยทุกคน ไข่จิ้งจกกันแหละ
นี่ ค่ะ
นี่ไข่จิ้งจก
จิ้งจก
มี4 ฟอง
ใช่
เนี่ยตอนนี้แม่ไอด้าแม่น้องไอด้านะจะมาเก็บพริกยำอะค่ะ แต่แดดมันร้อนอะตอนนี้เดี๋ยวต้องรอสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บ
นี่นะคะ
เดี๋ยวตอนเก็บเดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ว่าพริกยำ ได้เก็บแล้วได้กี่โล แล้วก็เม็ดใหญ่ไหม
บังเอิญเจอ
แต่ตอนนี้ต้องรอให้แดดร่มอีกหน่อยร้อนมาก เดี๋ยวน้องไอด้าช่วยเก็บค่ะวันนี้น้องไอด้ามีงานทำแล้ว ปกติน้องไอด้าไม่ได้ค่อยมาที่ไร่เพราะว่า แดดมันร้อนค่ะ
ใช่
ส่วนมากน้องไอด้าก็
เรื่องอะไรเดี๋ยวก่อนนะทุกคนทำไมไข่มันมี
จะอยู่บ้าน
อะไรอ่ะโกงอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมด
มด
เฮ้ยทำไมมดเดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าไข่นี้มันอะไรอะคะแม่ ดูดิ มีมด เนี่ย
อย่าไปยุ่งมันเดี๋ยวมันแตกลูกปล่อยไว้งี้แหละแล้วแม่มันก็มา
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ หรือว่ามันที่ไร่ ฮะ มีมด หนูก็กลัวมันแตกนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยว
เอาละค่ะเดี๋ยว เก็บพริกกันดีกว่าค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวแม่จะให้ดูนะคะ เก็บพริกแล้วค่ะทุกคนไปเลยไอ้ด้าไปให้พี่ๆดูว่าเป็นยังไงพริกยำ
นี่กับนี้ค่ะ
ไปนู่นเลยไปเก็บเลยลูก เก็บไปเรื่อยๆ
เก็บทีละต้น อันนี้เหรอคะ
นู่นไปต้นนู้น
อ๋อ อ้าวนี่ไง นี่ค่ะ
เล็มเก็บค่ะอันนี้เล็มเก็บชุดแรก พริกยำค่ะ
ต้องเอา
เนี่ยนี่กระดกนะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะต้องเล็มเก็บให้หมดเลยค่ะที่เห็นใหญ่ๆเนี่ย2 เดือนกว่าแล้วก็เลยต้องเล็มเก็บสักชุดหนึ่ง
นี่ทุกคน
ไหนให้ดูใหญ่กว่าใหญ่เนาะ
อีกอันนึงอีกอันนึง นี้ด้วย ฝั่งนู้นกระโดดนะคะ เก็บอีกหน่อย
แม่ทำหลายอย่างนะคะ เกษตรผสมผสานปลูกพริกหลายอย่าง วันนี้เรามาเล็มเก็บพริกยำกันค่ะ ลองเอาไปปลูกกันได้นะคะ ก็ปลูกไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็เก็บง่ายค่ะ เม็ดใหญ่ เก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปเรียง เดี๋ยวถึงเวลาแล้วถึงบ้านแล้วเดี๋ยวแม่น้องไอด้าเรียงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ
นี่ค่ะ ต่ออีกอันนึงละกัน โอ้นี่อีกอันนึงดีกว่า ก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เก็บกันดีกว่า นี่ค่ะทุกคน นี่ ไซส์แบบนี้ นี่ไซส์แบบนี้ค่ะ สวยไหมคะเนี่ย สวยไหมนี่ โอ้ย ไม่มีคนถ่ายให้ค่ะ ต้องเก็บมือนึงถ่ายมือนึงภาพก็จะสั่นๆหน่อยค่ะ ทุกคน ตาลาย จะถ่ายให้ทุกคนดูค่ะว่ามันก็สวยอยู่
อีกอันนึงละกัน
แอบดูเกษตรกรตัวน้อย
ยิง
<laughs> น้องไอดาเป็นเด็กขยันนะคะ ชอบทำงาน
นี่ด้วยโอ้ตรงนี้เยอะเลยอ่ะ
ไหน
ตรงนี้เยอะเลยเป็นพวง
ใช่
นี่ค่ะ เอาอีกเอาอีก เอา เฮ้ยใครอ่ะ
เดี๋ยวแม่ได้ขอตัวเก็บ พริกก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บเสร็จกลับบ้านแล้วเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูว่าได้เยอะแค่ไหน ขอตัวเก็บพริกแป๊บนึง
เวลาเรียงใหญ่ก็แบบนี้เลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวค่อยใส่ถุงทีหลัง ตอนนี้น้องไอด้าเอาเลือกเม็ดใหญ่ เป็นไซส์ใหญ่นะคะ มันจะมีไซส์ใหญ่ ไซส์รอง แล้วก็ไซส์งอ แล้วเดี๋ยวแม่น้อยด้าแยกให้ดูนะคะ ตอนนี้น้อยด้ากำลังแยก ใหญ่ก่อน อันนี้พริกชุดแรกก็ได้ไม่เยอะหรอกนะคะ แล้วแม่ก็ไม่ได้ปลูกเยอะด้วย ปลูกไว้แบบผสมผสานกันหลายๆอย่าง
ยุคโควิด
เอาไว้ได้ขายค่ากับข้าว
อึ๊บ มีใหญ่ๆงอด้วย งอไหนใหญ่ๆก็เก็บได้นะคะทุกคน ยุคโควิดก็ช่วยกันประหยัดนะคะ
นี่ค่ะทุกคนถึงบ้านละก็ได้ประมาณนี้เองค่ะ เดี๋ยว แม่ถ่ายเรียงให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยว เรียงให้ดูว่าฝักมันเรียงแล้วสวยแค่ไหน
ใช่ นี่มีอันใหญ่ด้วยนะ
นี่ค่ะทุกคนพริกยำเรียงแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ 5 ถุงละ 5 กิโลนะคะ นี่ สวยไหมคะ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่แล้วก็สวยเรียงแล้วจะสวยแบบนี้ค่ะ ก็แม่น้องไอด้าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องน้องไอด้าพาทัวร์แฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ